ภารกิจนำ2นักบินอวกาศจากยาน Starliner ซึ่งติดอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นานกว่า 9 เดือน กลับมายังโลกประสบความสำเร็จแล้วค่ะ โดย 2 นักบินอวกาศที่ติดอยู่ก็คือนักบินอวกาศบุชวิลมอร์และซูนีวิลเลียม กลับมากับยานแคปซูล Crew Dragon เดินทางกลับมาถึงโลกในวันอังคารที่ 18 มีนาคม ตามเวลาของสหรัฐ หรือว่าตรงกับวันที่ 19 มีนาคม เวลา 4:57 น.ตามเวลาในประเทศไทยค่ะโดยภารกิจนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่นักบินอวกาศทั้งสองคน ปฏิบัติภารกิจบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เป็นเวลานานกว่า 9 เดือน จากแผนเดิมที่ถูกวางเอาไว้ประมาณ 10 วันสำหรับการทดสอบยาน Starliner ตั้งแต่แรกค่ะ โดยการเดินทางกลับโลกในครั้งนี้นะคะภายในยานแคปซูล Crew Dragon ประกอบด้วยนักบินอวกาศ 4 คน ก็คือนักบินอวกาศนิกเค้กนักบินอวกาศขององค์การนาซาและก็อเล็กซานเดอร์กอบูนอฟนักบินอวกาศของรัสเซีย รวมถึงบุชวิลมอร์และซูนีวิลเลียมค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นักบินอวกาศทั้งสองคนได้เดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน ปี 2024 ปีที่แล้วนะคะ ด้วยยาน Starliner ของบริษัท Boeing ซึ่งภารกิจนั้นเป็นการบินทดสอบครั้งแรกที่มีมนุษย์ร่วมเดินทางไปพร้อมกับยานนั่นเองค่ะ แต่ว่าในขณะปฏิบัติภารกิจเกิดปัญหากับระบบขับเคลื่อนของยาน Starliner ค่ะ องค์การ NASA ก็เลยตัดสินใจเลื่อนการเดินทางกลับเพื่อดำเนินการตรวจสอบปัญหาซะก่อน และในท้ายที่สุดวันที่ 15 มิถุนายน 2024 NASA ก็ตัดสินใจนำยาน Starliner กลับมายังโลก โดยที่ไม่มีมนุษย์ภายในยานในช่วงต้นเดือนกันยายนนะคะแล้วก็ปรับแผนการให้นักบินอวกาศบุชวิลมอร์และซูนีวิลเลียม ปฏิบัติงานร่วมกับภารกิจ Expedition 72 ของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ต่อไปแทนค่ะ ซึ่งในขณะที่นักบินอวกาศบุชวิลมอร์และซูนีวิลเลียมอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาตินานเกือบ 10 เดือนนะคะ ก็เรียกว่าเกิดเรื่องราวแล้วก็กระแสข่าวลือต่างๆ มากมายเลย อย่างเช่นการส่งเสบียงขึ้นไปไม่เพียงพอกับนักบินอวกาศ กระแสข้อกล่าวหาการโจมตีนาซาในยุครัฐบาลของประธานาธิบดีไบเดนที่ไม่สามารถนำนักบินอวกาศกลับมายังโลกได้จากฝ่ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนื่องจากในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงของการเลือกตั้งของสหรัฐค่ะรวมไปถึงกระแสข่าวที่เกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์ผู้บริหารของบริษัท SpaceX ที่เคลื่อนไหวเป็นระยะบนแพลตฟอร์ม X รวมไปถึงการเลื่อนภารกิจเดินทางกลับโลก จากกำหนดการเดิมในเดือนกุมภาพันธ์เป็นมีนาคมค่ะจนกระทั่งกำหนดการเดินทางกลับถูกวางไว้ให้กับนักบินอวกาศทั้งสองคน โดยสารไปกับยาน Crew Dragon ชื่อ Freedom ของบริษัท SpaceX ในภารกิจ Crew 9 แล้วก็เดินทางกลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัยโดยภารกิจการช่วยเหลือ 2 นักบินอวกาศของยาน Starliner กลับมายังโลกนี้ นับว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ ที่จะช่วยย้ำเตือนความสำคัญของการสำรวจอวกาศควบคู่ไปกับความปลอดภัย แล้วก็แผนการต่างๆ ที่ต้องสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับสถานการณ์ได้อย่างทันเวลาค่ะ